สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่สิบหก สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันจันทร์นะครับ เมื่อวานตอนประมาณบ่ายสามฝนตก ก็เลยเฮ็ดให้มีน้ำ ขึ้นมา เพิ่มหลายเติบนะครับ ในร่องสวนหรือว่าในคลอง มื้อนี้ สิพามาเบิ่งการหว่านรั้วบักขามอีก ด้านหนึ่งนะครับ ด้านทิศตะวันออกของสวน อันนี้เป็นด้าน ที่หว่านแรกๆที่ ลงให้เบิ่งแรกๆเลยนะครับ กะใหญ่แล้วพอสมควร กะสิค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งที่กำลังหว่านใหม่ เมื่อกี้นี่เองนะครับ ว่า สิเฮ็ดให้เฮาประหยัด ส่ำใดในการเฮ็ดรั้วนะครับ เพราะว่าถ้ารั้วรอบขอบชิดแล้วสวนของเฮามันก็สิ ปลอดภัยขึ้น หนึ่งแหละ พวกสัตว์ต่างๆบ่ให้เข้าสวนก็คือพวกหมาพวกหยัง เพราะว่าเฮาอยู่ในทุ่งนานะครับ ก็ ดูแลค่อนข้างลำบากคันบ่มีรั้วที่มันมิดชิด กับ ขโมยแน่ ที่สิเข้ามาลักก็ยากลำบากในการเข้า สร้างความยากลำบากให้การเข้ามาเข้าถึง ยากขึ้นนะครับแต่มีรั้วที่สูงๆหน่อยจักหน่อย อันนี้บักขาม ที่วาดแล้วเมื่อกี้นะครับบ่ทันได้กบ หลายคนก็ถามว่าวานทีปานใดวานทีๆไปเลยนะครับ เพราะว่าบ่ต้องการให้มันใหญ่นะครับ ใหญ่ตามที่มันใหญ่ได้ก็คือ ประมาณนิ้วโป้งหรือว่าสองนิ้วเบียดเบียดกัน เวลามันใหญ่ขึ้นมามันก็สิเป็น กิ่งเล็กกิ่งน้อยประสานกันกลายเป็นหัวทึบ ซึ่งสิโอเคในการ ดูแลตกแต่ง ให้งามขึ้นไปในอนาคตนะครับ แต่งเอา ใบหลายก็สร้างมีปัญหาอยู่แล้ว ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเกิดมัน งอกขึ้นมากะ สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง กับว่านที่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กลบดินลงไปบางๆ แล้วก็ถ้ามันบ่ชื้นก็รดน้ำ ถ้ามันชื้นอยู่ก็บ่เป็นหยังนะครับก็รดน้ำเช้าเย็น ซุมื้อ เดี๋ยวก็งอกเองครับผม ใส่มือหรือจอบ กบลงไปโหลดเด้อครับ ใส่จอบก็ได้ ถ้าอยากให้เม็ดมันอยู่ ตรงตำแหน่งที่หว่านไว้ก็ ให้ใส่มือนะครับ ใส่มือ อันนี้ดินเป็นดินเหนียวแน่ถึงน้ำมันก็เลย ยากนิดหน่อยนะครับ กบ ค่อยๆกบไปเรื่อยๆ จน หอดบ่งที่เขาหว่านนะครับ กบให้มิด แต่ว่าบ่ต้องหนา แต่ว่าเม็ดมะขามที่ดี เพราะว่าเขาแท่ง สามารถแท่ง ขึ้นมาได้ จากดินที่แข็งแข็งแข็งขนาดใดเขาก็แท่งได้นะครับเม็ดมะขามบ่ต้องห่วง บ่ต้องว่าสิแท่งบ่ได้ อาจสิเกิดช้าหลัง ตามลำดับแช่น้ำก่อนจักหนึ่งคืนนะครับก่อนสิมาหว่าน จะสิแทงหน่อง่าย แต่ถ้าบ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังนะครับเคยทดลองมาแล้วเกิดคือกัน สาก็กันนิดหน่อยสาก็กันสองสามมื้อ อากาศดีครับเช้านี้ ต้นไม้ถืกฝนก็ชุ่มชื้นนะครับนี่โดยรวมของสวน ถ่ายให้เบิ่งจากด้านทิศตะวันออก อันนี้เป็น แยงปลาดุกนะครับปลาดุกบิ๊กอุ้ยเอามาลงหมู่บ้าน อันนั้นก็สิเป็นกบ ก็คือเลี้ยงไว้กิน ครับผมบ่ได้ลงจำนวนหลายๆ ในสระก็สิเป็น ปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียนครับผม บ่ต้องเลี้ยงต้องขุนอิหยังมากมายนะครับเพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงขาย อาหารกะ มื้อละเทื่อก็ได้ หัวอาหารกะถุงน้อยๆเจ็ดแปดขีดกะถุงละยี่สิบบาทก็ใส่ได้สามสี่มื้อ หรือว่าห้ามื้อ ประมาณนั้น สำหรับปลาประมาณ ห้าหกร้อยโต ใหญ่แล้วก็ให้แน่บ่ให้แน่นะครับเพราะว่า ด้านใต้มันก็สิมีพวก สาหร่าย พวกหากผักบุ้งกระเฉดน้ำ ให้มันได้กิน เอาลงหลายๆโลด เกษตรบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับลองได้ เบิ่งแหน่เฮ็ดตามคลิปแหน่หรือว่าถ้ามีไอเดีย เจ้าของก็ลองเบิ่งผิดบ่มีปัญหาผิดแก้ไขได้ประสบการณ์ครับผม ต้นไผ่สี่เดือนนะครับ อาจจะบ่ทันฮอดสี่เดือนดีดอกประมาณสามเดือนกว่า ไผ่เลี้ยงหวานครับผม มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับมาอัปเดตให้เบิ่ง การหว่านหัวบักขามเดี๋ยวถ้ามันงอกก็ สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบครับผม สวัสดีครับ